ภายหลังเป็นประธานการประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมช นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ได้เดินเท้ากลับมายังห้องทำงานที่ตึกไทยคู่ฟ้า ระหว่างการเดินได้แวะเยี่ยมชมและทักทายบรรดาร้านค้าที่ขายอาหารภายในบริเวณทำเนียบรัฐบาล โดยนายเศรษฐาได้สอบถามและพูดคุยกับบรรดาแม่ค้าว่าสินค้าอะไรที่แพงขึ้น ราคาน้ำตาลทรายเป็นอย่างไรบ้างซึ่งบรรดาแม่ค้าบอกว่าราคาค่อนข้างแพง นายเศรษฐาจึงตอบว่ากระทรวงพาณิชย์ได้นำน้ำตาลทรายเข้าเป็นสินค้าควบคุมแล้ว นอกจากนี้บรรดาแม่ค้ายังได้ร้องเรียนว่าสินค้าราคาแพงขึ้นเกือบทุกประเภท รวมทั้งราคาไข่ไก่แพงมากฟองละ สี่บาทห้าสิบสตางค์ ซึ่งนายกก็ได้รับทราบ จากนั้นบรรดาแม่ค้าได้เชิญชวนให้นายกรัฐมนตรีรับประทานอาหารเช้าที่ร้านซึ่งนายเศรษฐากล่าวขอบคุณ พร้อมระบุว่าตอนนี้ทานไม่ได้ เนื่องจากช่วงนี้งดอาหารเช้าเพื่อรักษาสุขภาพ รวมทั้งทำ ไอ เอฟ โดยใช้สูตร สิบหกต่อแปด เท่าที่ทำได้ จากนั้นนายกรัฐมนตรียังได้เยี่ยมชมร้านกาแฟ หกสิบ พัท ซึ่งเป็นร้านกาแฟที่เปิดโอกาสให้ผู้พิการได้มาประกอบอาชีพ โดยนายกรัฐมนตรีได้สอบถามถึงการเข้ามาทำงาน พร้อมสั่งกาแฟอเมริกาโน่เย็นไม่ใส่น้ำตาล รวมทั้งได้ขนมเค้กช็อกโกแลต และได้หยอดทิปบ็อกกับทางร้านจำนวน หนึ่งพัน บาท
ทานหน่อยไหมคะ
ทานไม่ได้ครับเพราะว่า อดอาหารเช้าอยู่
อ้าวทำไมก่อน ทำไมต้องอดอาหารเช้าคะท่านนายก
สุขภาพจะได้ดีพักลำไส้บ้าง
แล้วทานอะไรแทนคะ
ทานน้ำอย่างเดียวเลยครับน้ำกับกาแฟห้ามใส่น้ำตาลด้วย
ไอ เอฟ เหรอ ไอ เอฟ ใช่ไหมคะ
อะไรอย่างนั้นใช่ผมไม่ถึงสิบแปดนะสิบแปดไม่ไหว
กี่ชั่วโมงคะท่านนายก
ก็กินข้าวแปดโมงสี่สิบสองสิบหกมั้ง
ทำมานานยังคะท่านนายก
ทำได้ก็ทำครับ ทำได้ก็ทำ ครับ เวลาออกกำลังกายน้อยไปหน่อย
ค่ะ